การใช้เวลาของพนักงานที่นี่นะคะ ระหว่างที่เราไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะ น้องๆเนี่ยช่วงกลางวันนะคะ เราก็จะช่วยกันทำความสะอาดแพที่พักทาสีนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็มีโอกาสได้แบบเล่นน้ำพักผ่อนเหมือนกับเป็น ประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งอะที่ตั้งแต่ที่เราเปิดให้บริการที่นี่มาเราอาจจะยังไม่ได้มีเวลามาใช้เวลาในการที่จะพักผ่อนที่นี่อย่างจริงจังในฐานะของ เอ่อทีมงานที่ให้บริการลูกค้านะคะ ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้ มีเวลาอยู่กับธรรมชาติจริงๆ กลางคืนเนี่ยเรามีไฟฟ้าใช้แค่วันละห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องเอ่อช่วยกันประหยัดเนาะ เพราะที่นี่ใช้น้ำมันในการปั่นไฟนะคะ ก็ทุกคืนเนี่ยน้องๆนะคะก็จะ จากที่เคยนอนในห้องพักเนี่ยเราก็จะเอ่อเตรียมที่นอนผ้าห่อผ้าห่มนะคะ ออกมานอนพักกันหน้าแพของเรานะคะ ก็ท่ามกลางบรรยากาศของความเป็นธรรมชาตินะคะ คืนไหนที่แบบพระจันทร์แบบเอ่อให้แสงเยอะๆค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศของความแสงสว่างที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ ตอนเช้าเราตื่นมานะคะ ก็จะได้ยินเสียงแบบชะนีเสียงนกนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ค่ะ มันเป็นช่วงที่เนี่ยค่ะ ถ้าเรามองไปด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ย ในเขื่อนลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็เป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่ถือว่าน้ำลดลงไปเยอะมากๆ ก็ทำให้มีแบบเกาะแก่งต่างๆนะคะ ในเขื่อนเนี่ยโผล่ขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ที่เนี่ยมีความสวยงามแปลกตาไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ก็หวังว่าจะได้มาชมธรรมชาติที่นี่ในอีกมุมนึงนะคะ
Udah, kembali lah. Balik dari sini lah.